สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งสถานะคบกับแฟนบน Facebook แบบง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เข้ามาในหน้าแอป Facebook ของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่ขีดสามขีดนะครับ ตรงเมนูด้านล่างนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ โปรไฟล์เฟซเรานะครับ แล้วก็สังเกตตรงคำว่าแก้ไขโปรไฟล์นะครับ ตรงที่มีรูปดินสอนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ แก้ไขโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าสถานะความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ สถานะความสัมพันธ์นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ ตรงคำว่าสถานะความสัมพันธ์นะครับ ให้เรากดเพิ่มเข้าไปนะครับ เพิ่มสถานะความสัมพันธ์นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ในหน้านี้นะครับ เราก็กดตรงที่สถานะความสัมพันธ์นะครับ กดไปอีกรอบนะครับ อันนี้นะครับก็ให้เลือกนะครับว่าเป็นอันไหนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตรงคำว่ามีแฟนแล้วตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเราก็แท็กคนที่เราต้องการที่จะคบหาด้วยนะครับ อันนี้นะครับ แฟนเราแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาเลือกตรงคำว่าปีนี่นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ครับ มันจะให้เลือกปีก่อนนะครับ เราก็เลือกได้นะครับ สามารถตั้งย้อนหลังได้นะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็นปีล่าสุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดเพิ่มเดือนนะครับ อันนี้เราก็เลือกได้นะครับ กดไปนะครับ แล้วก็วันนะครับ ตรงในหน้านี้ครับ เราก็เลือกวันที่เลยนะครับ อันนี้นะครับ สมมุติว่าเป็นแบบนี้ครับ กดตกลงนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงมุมขวาด้านบนนะครับ เราจะเป็นสาธารณะหรือเพื่อนหรือเฉพาะฉันนะครับ ถ้าเราตั้งสาธารณะนะครับ ทุกคนก็จะเห็นของเรานะครับ ตรงในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าเราคบกับใครนะครับ แล้วก็ตั้งเฉพาะเพื่อนนะครับ ก็คือเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับ ที่จะเห็นนะครับ ส่วนถ้าตั้งเฉพาะฉันนะครับ ก็มีแต่เราเท่านั้นนะครับที่เห็นนะครับ อันนี้ให้เราเลือกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดบันทึกไปเลยนะครับ ตัวสีฟ้าด้านล่างนะครับ กดไปนะครับ นี่นะครับ ขึ้นแบบนี้ครับ มันจะมีคำว่ารอยืนยันนี่นะครับ ให้เรากดบันทึกไปเลยนะครับ อันนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ต้องให้แฟนของเรายืนยันทางเฟซของเขานะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการยืนยันนะครับ อันนี้สมมุติว่าอันนี้เป็นเฟซของแฟนเรานะครับ ที่เรากดขอยืนยันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ ได้ระบุว่าคุณทั้งสองกำลังคบหากันตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ให้เรากดยืนยันนะครับ อันนี้นะครับเป็นเฟซของแฟนเรานะครับ ให้เขานะครับ กดยืนยันแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเพิ่มโพสต์ไปยังโปรไฟล์แล้วนะครับ ก็แสดงว่าเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่เฟซของเราเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรากลับเข้ามาในหน้าเฟซของเรานะครับ ให้เราลองเช็คนะครับ กดตรงที่เมนูแล้วก็ไปตรงที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีคำว่าคบหากับพลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พลพลตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการตั้งสถานะคบหากับแฟนนะครับ บน Facebook แบบล่าสุดนะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ตามคลิปนี้ได้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ